สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่กับช่องรอรุงคนรักแมคโครนะครับนะครับวันนี้มาไกลหน่อยนะครับช่องรอรุงคนรักแมคโคร วันนี้ก็จะพามาชมเนาะนะครับ รถขุดซานี่นะครับจากจีนเนาะนะครับไอ้หนุ่มก้านยาวนะครับ ซานี่ SY หนึ่งสามห้า ซี นะครับบูมยาวเนาะสิบสองเมตรนะครับ วันนี้ก็มาชมนะครับ งานปูทางน้ำท่วมนะครับนี่บูมยาวๆนะครับ คนขับคนอื่นไกลไม่ใช่ใครใครไหนนะครับ ก็เป็นอาจารย์เดียวนะครับมาขับให้พี่ควรวันนี้นะครับ พามาชมครับรถขุดซานี่นะครับเนาะจากจีนนะครับนี่ ห่างหายกันไปนานครับไม่ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนานแล้วเนาะ กับซานี่นะครับนี่วันนี้ก็เป็นคลิปแรกครับของซานี่นะครับนี่ ก็มาอยู่ในช่องของ รอรุงคนรักแมคโครนะครับนี่ พาเพื่อนๆพี่ๆมาชมนะครับนี่ ไอ้หนุ่มก้านยาวครับ ซื้อมา หนึ่งจุดสี่ ล้านนะครับที่ สองพัน ชั่วโมงนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ทำงาน จะเข้าปีที่สองแล้วนะครับจะเข้าปีที่สองแล้วเนาะนะครับ รถก็ยังสภาพแจ๋วครับ แค่สีไปอย่างเดียวนะพี่น้องนะครับมันเป็นสีรุ่นเก่านะครับเนาะ ตั้งแต่รุ่นแรกของซานี่เข้ามาแรกๆนะครับสีรุ่นนี้นะครับนี่ แต่ว่าเครื่องแรงปั๊มแรงนะครับประหยัดน้ำมันนะครับนี่สำหรับเจ้าบูมยาว มาเมื่อก่อนก็เป็นบูมสั้นนะครับเราก็ถอดมาเป็นบูมยาวนะครับเนาะนะครับก็เปลี่ยนเป็นบูมยาวสองเมตรนะครับ งานก็มีต่อเนื่องไม่หยุดไม่ยั้งนะครับสำหรับเจ้าซานี่คันนี้นะครับ ใบแท็กเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ครับเป็นใบแท็กเจ็ดสิบเซนนะครับ ตอนมากับรถหกสิบเซนเนาะนะครับไม่รองรับงานแบบนี้นะครับเนาะ เพราะว่างานหลักๆก็คืองานนากุ้งนะครับต้องใช้พื้นรองรับเยอะนะครับเนาะ นี่ เป็นพื้นที่อ่าดินนะครับจมเนาะแถวนี้เนาะมันเป็นพื้นที่ รถคันนี้ก็อยู่สุราษฎร์นะครับนี่เป็นรถของพี่ควรนะครับนี่ ก็พามาชมครับวันนี้ซานี่ของเรานะครับ ปูทางครับปูทางยาวน้ำท่วมนะครับโน เนี่ย ไม่ต้องดูไกลครับดูดูเนี่ยดูแท็กเนี่ยครับพี่น้อง เนี่ยแท็กจมน้ำอยู่พี่น้องปูทางนะครับให้รถวิ่งได้เนาะ ถ้าเปรียบเสมือนก็คือมาช่วยเขาแหละพี่น้องนะครับให้รถวิ่งได้นะครับ รถสัญสัญจรไม่ได้นะครับน้ำท่วมนะครับพอฝนตกปุ๊บน้ำท่วมแรงรถผ่านไม่ได้เนาะ นะครับก็ได้เจ้าซานี่วันนี้นี่มาจัดการให้ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับช่องรอรุงคนรักไมโครนะครับ นี่ อาจารย์เดี่ยวกำลังฝีไม้ลายมือกำลังฟุดฟัดฟุดฟัดนะครับเนี่ย ใกล้จะพักเที่ยงแล้วครับเหลืออีกครึ่งชั่วโมงเนาะนะครับ แต่ว่ารถ ทำน้ำมันนะพี่น้อง เนี่ยขี้เกียจอีกแล้วครับพี่น้องมีมีดมีมีดไม่ทำอีกแล้วครับ มีดไม่เอาจะใช้บุ้งกีโอ้ย หงดเงียดน้ำเดีย มีดพาอยู่ในรถไม่ใช้ครับ อาจารย์ นี่ครับ มีความคล่องตัวสูงนะครับสำหรับซานี่เจ้าคันนี้นะนี่คันนี้เนี่ยความคล่องตัวไม่ต้องพูดถึงนะครับ นี่ดูกันได้ยาวครับวันนี้พี่น้องนะครับพาเพื่อนๆมาดูเนาะ ก็เป็นพื้นที่นะครับ อ่าบ้าน ทับชันนะครับว่าบ้านทับชันนะครับบ้านทับชัน ตำบลกูดนะครับอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์นะครับ วันนี้พามาไกลหน่อยนะครับ พามาเจ็ดสิบกิโลครับมาจากที่ที่ทำงานนอกจากที่บ้านนะครับมานี่นะครับ อากาศวันนี้ ฝนตกทั้งวันครับตั้งแต่ช่วงเช้าตั้งแต่มาแล้วเนาะ นะครับ ว่าตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้ทำงานแล้วครับพี่น้องมาได้ครึ่งทางแล้วกลับแล้วก็มาอีกนะครับเนาะเถ้าแก่ว่าสั่งลุยเลยนะครับยังทำได้อยู่นะครับ ลูกค้าก็ประทับใจครับนี่ ลืมบอกไปนะครับอ่ามันเป็นคันล้อมเนาะเนี่ยของลูกค้านะครับที่ให้มาทำนะครับ คันล้อมบริเวณแถวนี้น้ำท่วมเยอะครับน้ำท่วมทุกปีนะครับน้ำก็เพิ่งท่วมเพิ่งเพิ่งเพิ่งระบายออกไปเมื่อกี้เนี่ยครับ ว่าแต่ฝนตกปุ๊บน้ำท่วมทันทีครับบริเวณแถวนี้นะครับสังเกตว่าปาล์มเขาจะยกล่องกันหมดเลยแถวนี้นะครับยกล่องสูงแล้วทำคันล้อมหมดเนาะแต่ละที่นะครับนี่ ก็ตรงที่เราขับไปโคอยู่นะครับทำงานอยู่นะครับใช้รถไถนะครับมาส่งนะครับ มาไกลประมาณสองกิโลนะครับเนาะเพราะว่าถ้าเดินทางด้วยรถยนต์รถอะไรเข้ามาไม่ได้นะครับ ต้องใช้รถไถเข้ามาส่งนะครับถึงจะขับได้ทำงานได้นะครับ นี่ที่พักเรานะครับ เอาลุยครับอาจารย์เดียว อาจารย์เดียวมีท้อใจแน่นอนแล้วครับวันนี้ ไอ้หนุ่มซาจิไอ้หนุ่มซานี่นะครับประหยัดน้ำมันเกินนะครับทำถังเนาะนะครับ น้ำมันยังไม่ไปไหนทีนะครับ พี่เดียวบอกว่าอยู่สองร้อยลิตรอยู่ได้ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า ชั่วโมงนะครับคันนี้ เอา ดูมุมนี้นะพี่น้อง ก็ถือว่าอันตรายพอสมควรเนาะนะครับเนี่ย อันตรายเนาะทำในน้ำนะครับ เพราะว่าเราไม่เห็นเนาะว่าตรงไหนเนาะแต่ว่าก็ใช้ประสบการณ์ของคนขับนะครับนี่อาจารย์เดียว ลุยแล้ว ก็เสริมอันนี้เขาด้วยนะครับเนี่ยป้ายเขาด้วยนะครับ ทำไปครับยาวๆไปวันนี้นะครับ ก็พามาชมนะครับ SANY SY หนึ่งสามห้า C เนาะ นะครับ ของพี่ควร ฝนก็ตกครับ เปียกฝนแต่ว่าก็เพื่อเป็นแฟนเนาะของช่องเราลุงคนรักแมคโครจะได้ชมกันนะครับ ตามจริงก็อยากลงไปข้างล่างแล้วพี่น้องลงไปไม่ได้นะครับเอา ชมไอ้หนุ่มจีนครับ ใช้ดีก็บอกว่าใช้ดีนะครับคันนี้นะครับใช้ดีนะครับตั้งแต่ซื้อมา หนึ่งจุดสี่ ล้านนะครับ น่าจะอีกไม่นานก็พ้นแล้วครับตรงน้ำท่วมนี่ครับพี่น้องเนี่ย ทำยาวครับเป็นกิโลนะพี่น้องทำมานะครับท่วมเป็นจุดเป็นจุดเนาะเพราะว่านี่ก็เป็นคูนะครับเป็นคลอง มันลำบากตอนที่ว่าเขาถมปาล์มถงอะไรเขาจะแทงปาล์มนะพี่น้อง มันต้องเอารถวิ่งฝั่งนู้นนะครับแล้วรถชาวบ้านรถอะไรด้วยนะครับเนาะ เอมาช่วยน้ำท่วมครับพี่น้องวันนี้นะครับมากับอาจารย์เดียวสองคน เอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับช่องรอลุงคนรักแมคโครเนาะ นะครับ ฝนตกขนาดไหนก็อยู่อยู่ให้พี่น้องได้ชมกันเนาะนี่ บูมยาวคือประโยชน์อย่างนี้นะครับบูมยาวรถขนาดกลางเนาะใช้ขนาดกลางเนาะขนาด สิบสาม สิบสี่ ตันนะครับเนี่ย เข้าได้ทุกซอยครับ นี่ถ้าว่ารถใหญ่เข้าไม่ได้แล้วพี่น้อง ตั้งแต่ทางเข้านะมันติดปาล์มครับพี่ใหญ่รถใหญ่นะครับ วัดอย่างเดียว ดินก็เป็นดินทรายเนาะนะครับดินทราย ทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าถูกใจก็พอใจแล้วพี่น้องอาจารย์เดียวบอกนะครับนี่ ตูมตูมอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเราก็จะพักกินข้าวเนาะนะครับ ฝนก็ตกแรงมาเรื่อยนะบัดเนี่ย โอ้เนี่ยพี่น้องสุราษฎร์สุราษฎร์ ภาคใต้นะครับภาคใต้ก็ ไม่มีอากาศหนาวครับฝนอย่างเดียวหน้าร้อนหน้าฝนตกอย่างเดียวครับพี่น้อง ใกล้พ้นแล้วใกล้พ้นแล้ว จ้วงอย่างเดียวครับจ้วงแบบไม่เห็นอะไร นี่ ฝนก็เริ่มตกแรงมาเรื่อยแล้ว ทำไม่ดีนะอาจารย์ทำให้รถเขาวิ่งได้นะ โอ้ ยิ่งตกแรงครับพี่น้อง จะไหวไหมเนี่ย เปียกแล้วเนี่ย ถ้ามีร่มสักใบเนี่ยว่าผ่านเลย ตรงนี้มันจะลึกหน่อยนะครับมันเลย ตักดินได้ช้าหน่อยนะครับตรงโน้นตื้นนะครับตรงนี้น้ำท่วมนะครับประมาณร้อยกว่าเมตร ตรงที่น้ำท่วมมาสุดตรงนี้นะพี่น้องนี่ เอาช่วยเขาครับได้บุญด้วยนะครับให้รถได้วิ่งกัน ทั้งได้ตังค์ด้วย <laughs> ถ้าทำดีเขาจ้างต่อครับอ่าเนี่ยคอนเซปต์ ทีมงานเราโอ้โหปาดข้างอีกสลบข้าง ว้า อาจารย์ไม่ธรรมดาเลย จาระบีก็ไม่ต้องพูดถึงหายหมดแล้วครับจาระบี อ่า ใกล้แล้วตอนนี้ก็สิบสิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบ สี่สิบนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวพักกินข้าวกินน้ำกันนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกทั้งวันนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่เก้าเนาะเดือนกันยายน นะครับเดือนกันยายนเนาะเดือนเก้านะครับนี่เลขหมานเลขช่วยเลขเลขมงคลไทยเรานะครับเนาะนี่มาไกลครับวันนี้ นี่ ปัดปาดปัดปาด เดี๋ยวต้องขอตัวขออนุญาตก่อนนะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้ชมนะครับวันนี้ก็ นี่พามาช่วยพามาดูนะครับเจ้า SANY SY หนึ่งสามห้า C นะครับนี่บูมยาวสิบสองเมตรนะครับขับโดยอาจารย์เดียวนะครับเถ้าแก่ของเราคือพี่ควรเนาะนะครับนี่ จ้วงจ้วงงอนโอ้ สนุกเขาเลยวันนี้เล่นน้ำทั้งวันครับ เปียกทั้งคันแหละวันนี้นะครับไม่ใช่ว่าเปียกแต่เปียกแต่บุกกี้เปียกแต่บูมอาร์มเนาะ นี่รถก็เปียกด้วยครับฝนตก นี่คนไม่เปียกอย่างเดียวพอ โอเคทำงานได้เอ ความคล่องตัวสูงนะครับรถคันนี้นะครับ ไม่มีการเสริมท้ายนะพี่น้องไม่มีกระดกด้วยนะครับ ลงตัวทุกอย่างครับคันนี้พี่ควรเปลี่ยนมานะครับนี่เท่าแก่เรา จากเมื่อก่อนเล็กๆนะครับเนาะว่าเมื่อก่อนแท็กหกสิบเซนนะครับพอเปลี่ยนเป็นแท็กเจ็ดสิบเซนแล้วสวยขึ้นมาทันทีใหญ่ขึ้นมาทันทีเลย นี่เอา โอเคนะครับเนาะก็พามาชมเพื่อนๆเนาะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับช่องเราลุงคนรักแมคโครก็สำหรับคลิปนี้น่าจะจบลงเป็นตัวนี้นะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ สวีดัสสวัสดีครับรอลุงคนรักแมคโคร